พบกับรายการโชะเด๊ะ เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปพบกับโชะเดะในเรื่องของความงาม เรื่องของสุขภาพ และอีกหลาย ๆ เรื่องที่คุณยังไม่รู้ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์กับโชะเดะค่ะ
เมื่อก่อนหน้าเป็นฝ้าค่ะ ออกแดดครั้งใดกลับเข้ามาหน้าดำปิดปีเลยค่ะ
ก่อนตัวซีดเลือดจางภูมิคุ้มกันไม่มี
ร่างกายอ่อนแอผมร่วง เมื่อพบหมอ เป็นเนื้อร้าย
ประจำเดือนมาปีละครั้ง มีอาการปวดเมื่อยปวดตัวปวดหลัง
ปวดเนื้อปวดตัวปวดตามข้อปวดตามกระดูก
ผมขับรถทางไกลขึ้นเหนือล่องใต้
ไบโออีอัลฟาฟาเสริมภูมิต้านทานโรค ฟื้นฟูร่างกายให้แข็งแรงสดชื่นอยู่เสมอ เน้นฟื้นฟูบำบัดอาการเจ็บป่วย
สวัสดีค่ะ พบกับแก้วอภิรดีภวภูตานนท์เช่นเคยกับรายการโชะเด๊ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ วันนี้โชะเด๊ะพาคุณผู้ชมไปพบกับสาวงามทั้งสองท่านนะคะ และทั้งสองท่านก็มีใจที่ตรงกัน แต่สองอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ต้องใช้ในเรื่องของความสวยความงามทั้งนั้น ท่านแรกก็คือคุณนุสราสุขหน้าไม้นะคะ ซึ่งเป็นรองมิสไทยแลนด์ยูนิเวอร์สค่ะ ส่วนอีกท่านหนึ่งก็คือคุณอาทิตยาตภาพน้ำนะคะ เธอเป็นสาวสวยพริตตี้ที่มาแรงเลยจริง ๆ ค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับทั้งสองท่านกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่แก้ว
แนะนำตัวเองนิดนึง
ค่ะ ก็ซาร่านุสราสุขหน้าไม้ค่ะ ก็เป็นนักแสดงด้วยแล้วก็เป็นนางงามด้วยค่ะ ทางช่องเจ็ดสีค่ะ
ปีไหนเอ่ยที่เป็นรองมิสไทยแลนด์ยูนิเวอร์ส
ก็ไม่นานมากนะคะ ใช่ก็ยังแบบว่าดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วผลงานที่ผ่านมาตอนนี้
ผลงานนะคะ ตอนนี้ซาร่าก็แสดงละครเรื่องหอบรักมาห่มป่าทางช่องเจ็ดสีค่ะ
ค่ะที่จบไป
ใช่ที่จบไปแล้วที่จะมีน้องขวัญกับน้องกายเป็นพระเอกนางเอกอะค่ะ แล้วซาร่าจะได้รับเชิญ 5 ตอนนะคะ
ค่ะ ตอนนั้นก็รู้สึกว่าจะค่อนข้างลุยพอสมควร
ลุยสังเกตจาก
ไปถ่ายแถวไหนคะนั่นอะ
ช่วงนั้นน้ำท่วมด้วยค่ะพี่แก้วแล้วแบบกองถ่ายก็แบบไม่สามารถถ่ายที่ลาดหลุมแก้วได้ ก็ต้องไปต่างจังหวัด บางทีก็ไปที่ชลบุรีนี่เลยฮิตๆเลยแบบกองถ่ายเพียบเลยค่ะ ที่จะต้องแบบไปที่ชลบุรี แล้วก็บางทีก็สระบุรีพอน้ำลด
ลุยยุง
โอ้โห หอบรักมาห่มป่าและซาร่านี่นะพี่แก้วใส่ชุดที่มันแบบชุดไทยอ่ะชุดไทยแล้วแบบต้องเกาะอกแล้วต้องโดนแสงไฟอะไรอย่างเงี้ย
เนื้อ
เนื้อ
กับแดดเพียวๆ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือซาร่าจะมีปัญหาเยอะกว่าคนอื่นตรงที่ว่าโดนแสงเป็นคนที่เหงื่อออกง่ายใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ใช้กันแดดอ่ะบางทีมันเอาไม่อยู่ใช่ไหมคะแล้วก็จะแบบมีกระมีฝ้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเป็นจุดของตรงนี้แหละ
ไทยแลนด์ยูนิเวอร์สมีกระมีฝ้าค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่บางทีถามว่า
จริง ๆ แล้วแสดงว่าผิวเราก็เหมือนคนทั่วไป
ผิวเหมือนกันใช่
ก็มีโอกาสพังได้ ถ้าเราไม่ดูแล
ใช่ถ้าเราไม่ดูแลเนี่ยมันแบบไปได้เร็วมากๆ ถ้าสมมติว่าถ้าเราดูแลต่อเนื่องและใส่ใจมันเนี่ยมันก็จะแบบว่าสดใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และทีนี้อยากรู้ใช่ไหมคะว่าซาร่าใช่ไหม
แน่ แสดงว่าต้องมีของดีแน่ๆค่ะคุณผู้ชมค่ะอีกท่านกันก่อนดีกว่าท็อฟ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ฟี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
อาทิตยาตภาพน้ำ
ค่ะ
ไม่ได้แปลว่ากินตะภาพน้ำเป็นอาชีพนั่นคือนามสกุล
ไม่ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> ตอนนี้เห็นบอกงานเยอะมากเลยสำหรับงานในเรื่องของสินค้าอีเวนต์ใช่ไหมคะเป็นพริตตี้หลายสินค้ามาก
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่ลุยขนาดไหน
ก็ส่วนใหญ่นะคะเวลาที่แบบว่าไปทำงานนะก็จะต้องมีออกแดดบ้างโดนไฟโดนแฟลชบ้างใช่
จริงเหรอ เอ๊ะปกติเราเคยเห็นพริตตี้ทั่วไปเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะเรามักจะเห็นแต่ในฮอลล์
ใช่
อยู่ในที่เย็นๆไม่น่าจะลุยเหมือน
ใช่
ใช่
น้องนุสราหรือว่าน้องซาร่าของเราเลย
ใช่
ใช่
มีไปออกแดดกับเขาเหมือนกัน
ก็มีเวลาไปออกแดดเป็นแบบออก
แสงไฟมั้งคะแบบ
outdoor ค่ะ
ค่ะ
ก็จะโดนแดดตรงๆเต็มๆเลยโดยเฉพาะแบบ
ลุย
อากาศบ้านเราเนี่ยนะคะแดดก็แบบ โดนใช่กันแดดเอาไม่อยู่เลย
ร้อน ถามนิดนึงท็อฟฟี่อายุเท่าไหร่
อายุ24ค่ะ
24แล้วจริงเหรอก็อยู่ใกล้ๆกับพี่เขาเลย
ค่ะ จริง
เฮ้ยโอ้ยข้าวเท่าเท่ากันเลยค่ะ
สิ โอ้โห จริงๆแล้วเนี่ยนะคะไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะก็ต้อง
สดใสเหมือนกัน
ค่ะ
ดูแลตัวเองแสดงว่าจะต้องมีวิธีที่ดูแลตัวเองแต่บอกว่าสองคนที่เข้าใจตรงกันเดี๋ยวก็จะรู้ค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าเขาตรงกันเรื่องอะไรอ้าวซาร่าเฉลยก่อน
ค่ะ
อยากรู้ใช่ไหมคะซาร่าใช้ผลิตภัณฑ์ที่เพื่อนๆดาราเนี่ยให้ซาร่าลองใช้เพราะซาร่าใช้ผลิตภัณฑ์มาเยอะมากๆเลยและตัว
ค่ะ
ค่ะ
เนี้ยโดนมากๆเลยค่ะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คืออะไรคะน้องท็อฟฟี่วิวเฟสค่ะ
วิวเฟส
โอ้เห็นไหมพูดพร้อมกันเลยแสดงว่าวิวเฟสได้ผลจริงๆ
มัน
ใช
ใช่ค่ะ
วิว่เฟสคืออะไรมาคุยกันนิดนึงก่อนอ่ะข้างหน้ามือพี่แก้วเนี่ยคือวิวเฟส
ค่ะ นี่ค่ะ ใช่อัน
มันคืออะไรคะ
วิวเฟสใช่ไหมคะก็อ่ะอย่างนี้นะคะมันก็จะเป็นมีส่วนผสมของธัญพืชอยู่
ค่ะ
6 ชนิดใช่ไหมคะก็จะ
ใช่
ค่ะ
มี งาดำจมูกข้าวรำข้าวแล้วก็มีสาหร่ายด้วย
ใช่ ค่ะ
แล้วก็
มีเอนไซม์ต่าง
มีเอนไซม์ต่างๆรวมอยู่6ชนิดค่ะซึ่งแบบว่าใช้แล้วแบบ
ๆค่ะ
ยังไงคะน้องวิธีเราใช้ก็คือ
ก็คือ ใช้พอกหน้านะคะแค่2อาทิตย์แรกก็เห็นผลแล้วค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะ20นาที
ใช้ง่ายๆ
ใช่
ใช่
นั่นคือพอกหน้า
ค่ะ
ใช
นั่นเองสรุ่ปแล้ววิวเฟสเป็นผลิตภัณฑ์ที่สำหรับพอกหน้าให้หน้าเป็นยังไงขึ้นมาคะ
ให้ดูเด็กเด้งดึงดังขึ้นมาเลยค่ะ
เร่งเลย
ก็คือพูดง่ายๆหน้าเด็กหน้าใส
ใช่
หน้าใส
รูขุมขน
ใช่
ใช่
ล่ะช่วยได้ไหม
เรื่องใช่ค่ะโดยเฉพาะถ้าใครเป็นสิวเนี่ย
ได้
เป็นสิว
ก็สามารถที่จะแบบใช้ได้เพราะมันจะช่วยสมานด้วยและทำให้แบบหายเร็วด้วย
ใช
ถ้ารอย่สิวเราที่ดำๆอยู่ล่ะ
ดำๆก็อาจจะต้องจางลงเพราะว่าวิวเฟสเขาดีมากๆเลยคือรอยกระรอยฝ้าอะไรเงี้ยจะจางลงถามว่าถ้าเราใช้ต่อเนื่องหรือว่าใส่ใจมันเนี่ย
ใช่
ใช้ตลอดหรืออะไรเงี้ยค่ะรอยมันก็จะหายและจางไป
ค่อยๆจาง
ใช
ค่อยๆจางใช
เห็นบอกว่าเคล็ด
่
่
ลับพิเศษสำหรับการใช้วิวเฟสนะคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
จะต้องผสมอะไรเข้าไป
ก็ต้องผสม น้ำที่สะอาดค่ะ
อัตราส่วนอยู่ในนี้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะก็อัตราส่วนก็บางที1/4อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วเราก็พอกหน้าอะไรอย่างเงี้ยพอกง่ายๆเลยก็คือเราจะแบบพอกเหมือนปกติอะค่ะเราจะอาจจะเว้นช่วง
ใต้ตา
ตรงใต้ตาใช่เป็นรูจมูกเพราะว่าเข้าไปไม่ได้เพราะว่า
รูจมูก
โอเคเราต้องเว้นไว้อะไรอย่างเงี้ย
ตรงนี้ได้ตรงนี้เราปากได้หมด
ใช่ค่ะบอกจะได้บำรุงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็พอกทิ้งไว้แล้วห้ามพูดคุย
ห้ามพูดคุยเพราะว่า
ค่ะ
นิ่งๆกี่นาที
20 นาทีเท่านั้นค่ะ
20ค่ะ 20 นาทีเอง
ใช่ค่ะ
แล้วล้างออกด้วยอะไรคะ
ล้างออกค่ะเราก็สามารถล้างออกได้เลยค่ะ
น้ำธรรมดาเลย
น้ำธรรมดาใช่ค่ะ
อ๋อ อย่างนี้ก็สบายไม่ยุ่งยาก
ไม่ยุ่งยาก
ค่ะ
นะคะ
ด้วยค่ะ
1อาทิตย์ทำกี่ครั้ง
1 อาทิตย์ถ้าเป็น2 สัปดาห์แรกนะคะ
ค่ะ
สัปดาห์ละ2 ครั้งค่ะ
สัปดาห์ละ2ครั้งเรียกว่าช่วงแรกๆสัปดาห์ละ
ใช่ค่ะ
ใช่
2ครั้งติดกันเลย2สัปดาห์
ใช่ค่ะ
และสัปดาห์ต่อไปอะ
หลังจากนั้นก็ชิวๆละ สัปดาห์ละ1 ครั้งเท่านั้นก็คือแบบ
ค่ะ
ง่ายๆ
ใช่ค่ะ
1ขวดเนี่ยสามารถใช้ได้นานไหม
1 ขวดใช่ไหมคะ
นานค่ะ
ค่ะ
นานนะคะเพราะว่าอ่ะ
นาน
ก็เรียกว่าซื้อขวดเดียวอ่ะคุ้มเลยใช้ได้นานแล้วก็สวยขึ้นหน้าเด็กขึ้นภายในขวดเดียวเห็นผลเลยค่ะ
เห็นผลเลย
ใช่
แล้วหน้าเด็กๆอย่างทอฟฟี่กับซาร่าเนี่ยมีปัญหาขนาดจะต้องใช้วิวเฟสเหรอ
ก็คือเราต้องบำรุงอะค่ะบางทีเราโดนแสงไฟอย่างที่ซาร่าบอกใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือไปถ่ายที่ป่าหรือว่าลมช่วงเนี้ยเมืองไทยเนี่ยอาจจะแบบมีล
ค่ะ ลมแรงลม
มแดด
ค่ะ
ลมฝนหรืออะไรเงี้ยบางทีแบบ
แดด ค่ะ
ที่น้ำตกเนี่ยมันก็มีลมมาแล้วบางทีซาร่าจะไม่ได้ ไม่กลัวดำนะคะไม่กลัวดำเพราะว่า แสงแดดเนี่ยโอเคเราอาจปกป้องได้แต่ว่า ลมมาเนี่ยบางทีเราปะทะลมแรงๆหรือแสงจ้าจาก
ใช่
แฟลชหรือจากไฟอะไรเงี้ยใช่หน้ามันจะไม่ใช่ค่ะตัวนี้ช่วยได้ค่ะพี่แก้วดีจริงๆค่ะเห็นผลค่ะ20
มันหน้าก็จะไม่ผ่องก็จะหมองคล้ำ เห็นผลเลย
นาทีเท่านั้น
เพียงแค่2ครั้งก็รู้สึกได้เลย
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ว่าเห็นผลเลยอย่างนี้แสดงว่าก็วิธีใช้ก็ง่าย
ค่ะ
หาซื้อล่ะคะได้ทั่วไปไหมถ้าพี่สนใจอยากจะสวยเด้งแบบเร่งรัดอย่างน้องซาร่าแบบนี้นะคะพี่แก้วจะหาซื้อได้ที่ไหนคะ
หาซื้อได้ตามนี่เลยค่ะหน้าจอเบอร์ใช่แล้วค่ะ
เบอร์ที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอ แล้ววันนี้ไหนๆสองสาวสวยมาพร้อมกันนะคะมีโปรโมชั่นพิเศษอะไรให้รายการโชะเด๊ะมั้งไหมเอ่ย
อย่างนี้เราก็ต้องจัดไปเลยค่ะ
นี่จัด
น่าจะไปโชว์เดย์เหมือนกันนะ
มาให้โชะเด๊ะทั่วถึง
โอเคค่ะ
นะคะปกติราคาเท่าไหร่
จริงๆแล้วราคา
1,190 บาทค่ะ
แต่วันนี้เราไม่ขาย 1,190 เราจะขายเท่าไหร่คะ
แต่วันนี้ ไม่ขายค่ะ ในราคาแค่480 บาทเท่านั้นค่ะ
80บาทค่ะ
480 บาท
ใช่เป็นไงคะโชะเดะไหมคะ
โชะเดจริงๆใครสนใจแล้วก็โทรศัพท์มาสั่งซื้อได้นะคะในเบอร์ที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอนะคะให้จำนวนกี่สายคะ
โชะมาก ใช่แล้วค่ะ เราให้จำนวนแค่24 สายเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะ
24 เอง
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมคะไม่ต้องรออะไรแล้วนะคะรีบโทรศัพท์มาเลยเดี๋ยวนี้นะคะ24
รีบเลยค่ะ
สายเท่านั้นนะคะสำหรับ View Face นะคะในราคามูลค่าแค่
480 บาท
480 บาทจากเดิมนะจะต้องเสียเงินถึง 1,190 แต่วันนี้โชะเด๊ะให้คุณ 480 บาทเท่านั้นใน 24 สายแรกนะคะ ต่อรองหน่อยได้ไหม ใจอ่อนเพิ่ม25เกือบโทรมาพอดีสายที่25ให้ได้ไหมอ่ะ
25ก็ได้แต่ต้องรีบยวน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 
อ้าว
ได้ได้ใจดีอยากให้แบบว่าให้แบบทุกท่านเนี่ยได้ใช้แล้วโชะเด๊ะแล้วก็แบบหน้าตาแบบว่าจะได้สดใสอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณวิวเฟสนะคะที่มอบโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ20 นาทีก็สวยเด้งแบบเร่งรัดได้แล้วนะคะกับสาวสวย2ท่านวันนี้นะหมดเวลาแล้วโชะเด๊ะคงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะต้องขอขอบคุณน้องซาร่าและน้องทอฟฟี่มากๆนะคะที่มามอบผลิตภัณฑ์วิวเฟสนะคะแล้วก็โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ใครก็ตามนะคะที่ชมรายการโชะเด๊ะอยู่นะคะพลาดไม่ได้นะคะกับโปรโมชั่นของ View Face นะคะเพียงแค่24 สายเท่านั้นนะคะอย่าลืมโทรศัพท์มาพบกับรายการโชะเด๊ะได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์กับโชะเด๊ะค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เมื่อก่อนหน้าเป็นฝ้าค่ะ ออกแดดครั้งใดกลับเข้ามาหน้าดำปิดปีเลยค่ะ
ก่อนตัวซีดเลือดจางภูมิคุ้มกันไม่มี
ร่างกายอ่อนแอผมร่วง เมื่อพบหมอ เป็นเนื้อร้าย
ประจำเดือนมาปีละครั้ง มีอาการปวดเมื่อยปวดตัวปวดหลัง
ปวดเนื้อปวดตัวปวดตามข้อปวดตามกระดูก
ผมขับรถทางไกลขึ้นเหนือล่องใต้
ไบโออีอัลฟาฟาเสริมภูมิต้านทานโรคฟื้นฟูร่างกายให้แข็งแรงสดชื่นอยู่เสมอเน้นฟื้นฟูบำบัดอาการเจ็บป่วย